ครูใหม่มา มาแล้ว
มีคุณครูใหม่มาเลยครับ
โอเค คาบแรกคือวิชาอะไร วิชา อ๋อ อังกฤษมานักเรียนอ่านแล้ว เลิกระบายสีก็ได้แล้วเลิกระบายก่อน เลิกระบายก่อนแล้ว เลิกระบายก่อน เก็บ ก่อนให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเขาระบายใหม่นะ
เดี๋ยวค่อยระบายใหม่ เดี๋ยวค่อยระบายใหม่เดี๋ยวค่อยระบายใหม่อ่านหนังสือก่อน
เลิศไว้
เดี๋ยวค่อยระบายใหม่ โอเคเดี๋ยวดู A
A
A O A
A R A สิบต่ำ ติบต่ำติบต่ำติบต่ำ
N A
N
N
A N
เสียงดังๆสิคะ
มด
มด
B
ลี
บ
บอย
E B
บออีบี
B แบ
บลีแบล
แปลว่าอะไรครับ
ไปครับ
แปลว่าอะไรแบร์
แบหมี
ไม่มีแบร์หมี
แลหมี
โอเคคราวนี้เราจะสอน A A I O U เดี๋ยวไป ตอนนี้เราจะสอน A E I O U กันนะ เด็กอนุบาลสองไม่ต้อง A I O U กันแล้ว สอนเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยว โอเค โอเค teacher จะสอนอันนี้ Rabbit
ดับบิ
Rabbit
ลับบิ
โอเคถ้ามีตัว S อยู่ข้างหลังแปลว่า แลบแปลว่ากระต่ายหลายตัว
ลับบิ กระต่ายหลายตัว
ตอนนี้เอาเรื่องตัว S ข้างหลังนะ Dogs
ดัก
หมา
หมา
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเติมตัว S ก่อน
ตัว S ตัว
S ตัว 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 S ก่อนตัว S ก่อน เด็กนักเรียนระบายสีได้นะ เดี๋ยวครูเติมตัว S ก่อน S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  ยังไม่มีโต๊ะเลย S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 
นักเรียนทำสวยไหมนักเรียน
สวย
ไหนขอดูสิ
เร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วนักเรียน
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
เร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
รีวิวหน่อยสิคะ
โชว์หน่อยเดี๋ยวครูไม่ซื้อของเล่นเดี๋ยวครูไม่ให้แต้มนะ
ต่อไปน้องมี่รีวิวภาพตัวเองระบายสีนะคะไหนคะดูหน่อยสิ
กระต่ายกระต่ายกระ
teacher ทั้งไหนแล้ว teacher
โอเคยังเติมยังไม่เสร็จเลย เพราะว่ามันมีหลายคำหลายตัว
ไหนคำไหนบ้างนะ
นี่เติมตัว S อยู่ คนที่ถ่ายคลิปก็เรียนไปด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องเรียนก็ได้ โอเค คราวนี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะสอบแล้ว อ่านว่า rabbit
Copy
rabbit
Lucky
rabbit
โอเค
Lucky
rabbit rabbit
Love
โอเคแปลว่า อะไรสอนไปแล้ว
แปลว่ากระต่าย
กระต่าย
แล้วก็กระต่ายหลายตัวถูกต้อง
ตายเลยตัว
ducks ducks
Duck
ducks
Duck
ducks
Duck
แปลว่าอะไร
แปลว่าหมาน้อย
หมาหลายตัว
หมาหลายตัว
หรือว่าหมาหลายคนก็ได้
No
หมาหลายคนก็คือคนละ โอเค อันนี้คืออิงกัวน่าเหรอภาษาอังกฤษว่าอะไรอะ
ไหนอันไหน
อิงกัวน่า
อันนั้น lunch
เลส
lunch แปลว่าวิ่ง
อ๋อ
มันวิ่งอยู่นี่ไม่ใช่ไม่อ๋ออันนั้นเขา ก็หน้านะแต่มันเป็นแต่มันวิ่งอ่ะ run run
อ๋อมัน
run แปลว่าวิ่งวิ่งวิ่งกำลังวิ่ง
อิงกัวน่าอิงกัวน่าอิงกัวน่า อิงกัวน่า อิงกัวน่า
โอเค
อิงกัวน่าเร็วนักเรียนปิดหนังสือก่อนปิดหนังสือก่อน เดี๋ยวครูเอามาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวตอนพักเบรก เดี๋ยวตอนพักเบรกเสร็จแล้วก็มาระบายสีได้ อ่านก่อนอันนี้อ่านก่อนอิงกัวน่า
Incorrect
อิงกัวน่า
Incorrect
โอเคต่อไป run run R U N
โอเค ตอนนี้อิงกัวน่ากำลังทำอะไรอยู่
วิ่ง
วิ่ง ถูกต้อง
run ไม่อ่าน run ด้วยมัน เอาศาสตร์อย่างเดียว
ประตูไม่เปิด
โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนวิชาต่อไป จะหมดวิชานี้แล้วก็วิชาต่อไปก็ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์
ประตูวิเศษบอกข้าเถิด ประตูวิเศษบอกข้าเถิด ประตูวิเศษประตูวิเศษ
เราไปขอไป
ประตูวิเศษ ประตูวิเศษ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 
เนี่ยเจอแล้วคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ประตูวิเศษบอกข้าเถิด
ครูหาสมุดก่อน
ปิ้ง แล้วคนก็
สมุดครูอยู่ไหนอะสมุดครูล่ะ
เดินมา
สมุดครูอยู่ไหนอะ
นั่นมันประตูวิเศษนี่นานี่
ครูอะ ก็ไม่เป็นไร
ก็เข้าไปเปิดประตูปั๊บ ก็เข้าไปในนี้
สมุดก็โอเค
มีจุด จุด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 ถึงเอ๊ะนั่นมันอะไรนะ ผ่านไปแล้ว
โอเคตรงนี้ก่อนได้
แล้วก็ เจ้า
นักเรียนคณิตศาสตร์ โอเคคราวนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกนะ
ก็ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเคอันนี้หยุดก่อนใช่ไหม
โอเค
เข้าไปเข้าไป
ครับโอเค
เราก็จะอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรา
นักเรียนตอนนี้เรากำลังจะเรียน วิทยาศาสตร์นะ
แล้วตัวเราก็เป็นสีแดงตัวเราที่
โอเคนักเรียนเรียนก่อนเดี๋ยวครูตั้งให้นะ ครูตั้งให้
ติเชอร์ขา
อะไรจ๊ะ
เชอร์ขาขนมกินได้แล้วแบบ
ยังไม่พักเบรกเลย จะกินหนมได้ไงอ่ะ
เชอร์ขา จะมีตรงสีเหลืองเนี่ย เราก็จะเป็น
โอเคคราวนี้จะให้ทำง่ายๆก่อน เดี๋ยวครูตั้งให้ก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นลบ แต่ไม่มีนิ้ว อันนี้บวกหลัก ศูนย์
อันนั้นก็เพ้นอย่างเดียวเลยนะ
นี่ก็เพ้นหนึ่งเดียว
teacher ทำโจทย์เสร็จยัง
จะไม่เสร็จเลยเดี๋ยวข้อเดียวอีกข้อเดียว
เชื่อขาดูดีนะ
สวยสวยสวย มาเดี๋ยวครูเพิ่มเติมให้ ครูให้ทำ เอาครูให้ทำแล้ว หาคำตอบ
เจอ อย่างนี้ก็เสร็จทันพอดีสวยงามเต็มเต็ม
หาคำตอบ
ต้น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  ต้นมะขามมีต้นมะขาม
ตอได้เลยทำ
ทำเสร็จแล้ว
นี่
อาจารย์หนูก็
ถึงคณิตศาสตร์
น้องมี่ตั้งใจสิครับ
ทำอย่าเขียนมั่วนะอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ
teacher จะสอนแล้วน้องมี่ตั้งใจนะเดี๋ยวครูใหญ่จะให้แต้มนะ
โอเคเดี๋ยวครูเฉลยนะ ใช่ มาเขียนเลยเขียนเร็ว
Teacher สอนสิครับ
ท่านจะ
2 2 บวก 2เท่าไหร่2เอาใส่2 2 2ตรงนี้2 2ใส่ 2
2 บวก
ไอ้ไม่ใช่2ตรงนี้ตรงนี้2 2
2 บวก 0ได้เท่าไหร่
2 บวก 0ได้2เขียน2ไว้เลข2เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวครูเขียนเลข2ให้
กลับหัว
กับหัว ครูเขียนให้ มาเดี๋ยวครูเขียนเลข2เดี๋ยวครูเขียนเลข2
ตอนให้นักเรียนเขียนเองสิ
เดี๋ยวครูเขียนเลข2ให้ดูนะ
นักเรียนไปไหนแล้วน่ะ
นักเรียนเดี๋ยวครูเขียนเลข2ให้ดู นักเรียนเดี๋ยวครูเขียนเลข2ให้ดูเนี่ยเลข2นี่นะ
เช่นแล้วหนูอาจารย์ผมมา
ครู น้องมี่จ๋าเขียนเลข2อย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้
โอเค
มาเร็ว โอเคเขียนอย่างนี้นะ โอเคพอได้อยู่โอเคต่อไปเขียนเลข3เขียนเลข3มาเขียนเลข3เลข3เร็วเลข3เลข3เร็ว
น้องนักเรียนเขียนเลข3สิ
เลข3เลข3อย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่างนี้นะอย่างนี้นะให้สวยๆหรือว่าอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะมาเร็วนักเรียนเขียนเลข3นักเรียนเขียนเลข3เร็ว
เดี๋ยวครูใหญ่มาแล้วเดี๋ยวครูใหญ่ถือแส้มานะ
นักเรียน ผู้ใหญ่มาแล้วเร็วผู้ใหญ่มาแล้วผู้ใหญ่บอกว่าทำงานด้วยเร็วมาแล้วผอ.มาแล้วเร็ว
ผอ.มาแล้วผอ.แม่แมว
3มาแล้ว3 3 3 3 3นี้นะ
3 บวก0ได้3ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตะโกนผอ.มาแล้ว
เดี๋ยวผอ.มานะ โอเค
โอเคเขียนเลข4เลข4นี่
สี่
เลข4เขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลข4เขียนอย่างนี้นะ
น้องมี่จับสิครับจับปากกาสิน้อง
เลยอันนี้จะเขียนยากนิดนึง4 4
<laughs> น้องมี่ไม่เล่นสิ
4ได้แล้วโอเคเลข5เลข5อย่างนี้ เลข5เขียนอย่างนี้เลข5เลข5
เนี่ย
เลข5เขียนอย่างนี้นะนี่อย่างนี้เลยอย่างเงี้ย เลข5เขียนอย่างนี้ก็ได้นี่เลข5นี่ นี่ เลข5เขียนอย่างนี้นะนี่นี่เลย นักเรียนนะเขียนเลข5เร็วเขียนเลข 5
น้องมี่เขียนสิครับ
เขียนเลข5เลยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
พอได้อยู่โอเค
ถูกต้อง
ต่อไปก็ให้หาคำตอบ หาคำตอบได้เลย
นี่คะแน คะแนน
โอเคเดี๋ยวครูจะหาโจทย์ปัญหาให้5 ข้อ ข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3ข้อ
Teacher ค่ะ
4อันนี้มี4ข้อนะ โจทย์ปัญหาเอาบท อันนี้วันของป.1 นะ โอเค มาอ่ะเดี๋ยวก่อนนักเรียนอย่าวาดนะเดี๋ยวผอ.จะเอานี้ไปตรวจด้วย โอเคมาเดี๋ยวครูเอามาหนึ่ง นักเรียน